กะกีนังนะพวงเรากะกีนังนะกะกะกีนังนะกะกีนังนะกะ
สวัสดีครับเอ่อพวกเรา Sam hnor หลงทางนะฮะ
ไม่รู้ทางไม่พูดพูดไม่รู้
<laughs> สามหน่อไม่รู้ทางนะครับ แล้วตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงอ่าตลาดจีนซากแง้ว
โบราณสร้างแล้ว
อันนี้ที่เราเห็นอยู่นี่เป็นอ่าจุดให้บริการนักท่องเที่ยวภายในดีอ่าอันนี้เป็นแผนที่นะครับ
นี่
ตอนนี้เราจะอยู่ตรงที่
ตรงนี้เราอยู่ตรงนี้นะคะ
เราอยู่ตรงนี้นะฮะเห็นแผนที่เหมือนใหญ่ก็ไม่ได้ใหญ่อย่างที่คิดแต่ว่าก็มีอะไรให้หลากหลายได้ดูกันอยู่เหมือนตลาดเหมือนตลาดค่อนข้างที่จะเหมือนตลาดใหญ่อันหนึ่งเลย
นู่นนู่น
เท่าที่ผมเดินผ่านมาตอนแรกผมมาจากตรงนี้ ผมเดินทางรถมาประมาณหนึ่งชั่วโมง
นี่เขาก็มาจากตรงนี้มาจากตรงนี้อ่ะ
หนึ่งชั่วโมงกว่านะครับ คือปวดตูดมากเลย
เฮ้ยห้ามพูดคำหยาบ
เนื่องจากเรามาตรงนี้เราก็จะไปดูกันตรงที่ที่ไหนดีฮะ
เราก็จะเดินตรงไปแล้วเราจะเลี้ยวซ้ายไปดูของกินกันก่อน
ของกินกันก่อน
ของกินที่เลี้ยวซ้ายตรงนี้ก็จะมีเผือกหิมะที่แซ่บๆแล้วก็มี มีอะไรมีอะไร มีอะไร บ้าไปดู
ครับไปกันดีกว่านะครับ กำลังเห็นอยู่นะครับ อันนี้จะเป็นงานศิลปะของทางวัดเจ้าแม่ศาลเจ้าแม่ทับทิมนะครับไม่ใช่วัด ศาลเจ้าแม่ทับทิมนะครับ เป็นลายนี้ซึ่งผมเป็นคนชอบงานศิลปะคนหนึ่งนะฮะ
นี่
นี่ทุกคนนี่เป็นเด็กศิลป์หมดเลย เราก็มาดูงานศิลป์ของเขาเป็นตัวเป็นแบบอย่างนะครับนี่จะมีความเป็นลายจีนพอตัวครับผม เป็นลายเส้นจีน
ต้องจีนเมื่อไรตลาดจีนสร้างแล้ว
ก็ใช่ไงก็มาถึงวัฒนธรรมไง โอเคครับนี้เราจะไปหาอะไรกินกันดีกว่าเพราะผมหิวมากเลยนี่เป็นโซนของร้านค้าแล้วก็อาหารอ่าซะส่วนใหญ่
ก็ขาย
หาขายก็คือผมเป็นผู้ดำเนินรายการที่คุยกับผมมาก็ได้นะ
อร่อย
ถ้าหนูให้หนูต้องรีบอาบน้ำมา เอารถไปให้หนู
สองถุงค่ะ
คือลูกหมูอะไปถ่ายอะไรก็ไม่รู้แล้วนะ แต่เรานี้จะมากินกันก่อน
โอ้ทำไม
ถือหน่อย
อร่อยมาก
อร่อยมาก
ตอนนี้ลูกหมูหายไปไหนแล้วไม่รู้
ไปหาลูกหมูกันดีกว่า ทุกคนคะ ตอนนี้ลูกหมูมีเรื่องจะเล่า
ผมไม่ได้มีเรื่องจะเล่าหรอกแต่มันมีตรงนี้ อันนี้เป็นอ่าเกี่ยวกับประวัติของสถานที่ชุมชนซากแง้วนะครับ แล้วก็จะมี ไม่บอก
วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับชุมชนซากแง้วกัน ชุมชนบ้านซากแง้ว ผ่านเรื่องราวมายาวนานกว่าร้อยปี เราคนจีนแต้จิ๋วเข้ามาตั้งรกรากทำการเกษตรได้ดี ของการทำเกษตรกรรม มีโรงโม่ซึ่งก็คือโรงแป้งมันสำปะหลังที่เข้ามาตั้งในตลาดจีนซากแง้ว อีกทั้งโรงเผาถ่าน โรงเลื่อยที่เลื่องชื่อ ผู้คนจึงต่างหลั่งไหลจากทั่วสารทิศเข้ามาทำการค้า บางก็มารับจ้างเป็นแรงงาน ทำให้ชุมชนจีนแห่งนี้เกิดความรุ่งเรือง เรียกได้ว่าในตัวเมืองมีอะไร ซากแง้วมีหมด แม้กระทั่งโรงหนังที่ถือเป็นสุดยอดของความทันสมัยในยุคปี สองพันห้าร้อย
ญี่ปุ่นนะครับ สิ่งที่เราอยู่ตรงนี้เหมือนจะเป็นอ่าศูนย์เรียนรู้จะตลาดจีนซากแง้วโบราณนะครับจำได้ละศูนย์เรียนรู้ชุมชนตลาดจีนน่าจะใช่นะครับ อันนี้ที่เราเห็นนี่จะเป็นพวกของโบราณที่
เอ้ยเอ้ยมาสไลเดอร์
อ่า
เฮ้ยมีของหัวเราะด้วย
ไหนใครหัวเราะ
ที่เป็นอดีตสมัยก่อนเมื่อนานมาแล้วนี่เราจะเห็นแก้วเป๊ปซี่สมัยก่อน
เหรอ
น่าจดจำ
รู้ได้ไงอ่ะ
นี่กล่องเปา
ก็เขาเขียนอยู่
ใช่ฮะ
โค้กกับซี่
ดูจากฟอนต์เนี่ย <laughs> ฟอนต์เป๊ปซี่
เหมือนจะไม่ได้อะไรเลย
นะ ซึ่งที่จริงชุมชนตลาดจีนซากแง้วนี่เป็นชุมชนที่เก่าแก่ เพราะว่ามีทั้งเครื่องปั้นดินเผา แล้วก็เออพวกอะไรพวกจานชามเครื่องใช้ที่เก่าแก่หลายอย่างนะฮะ ซึ่งสิ่งที่เราเห็นนี่ก็ของเก่าแก่ทั้งนั้น นี้เป็นเขาเรียกว่าอะไร อันนี้เป็นตู้เขาเรียกว่าตู้อะไรนะฮะ
เขารู้เขารู้เขารู้
ตู้อะไรเอ่ย
ฟุตบอลไงเล่นฟุตบอลเล่นฟุตบอลแบบฟุตบอลอะ
เออรู้ว่าตู้ฟุตบอลแต่ไม่รู้ว่ามันชื่ออะไร อันนี้เราเล่นเล่นกันได้หรือเปล่าไม่รู้แต่เรากลัวของพังมากเลย เราจะเข้าไปข้างในลึกๆอีกนะฮะ ชิบชิบชิบอย่าไปแตะต้องอะไรเขาพังผมกลัวเหมือนกัน เออจริงด้วยพวกของเล่นสมัยก่อนของเราก็จะมีพวกอุลตร้าแมนอย่างนี้ก็จะเยอะหน่อยเมื่อก่อนผมก็จำได้ อันนี้ก็ถือเป็นอีกตัวหนึ่งที่หลุดออกมา อย่างเหมือนกัน นี่คือความเป็นโมเดลสมัยก่อนแล้วผมก็เป็นคนที่ อ่าเคยได้ของเล่นพวกนี้มาเยอะเหมือนกัน เฮ้ยไม่อยากจะเชื่อโกไคเจอร์ สมัยก่อนมีโกไคเจอร์ อันนี้ถือเป็นอีกหนึ่งโมเดลของพวก เออนั่นแหละพวกการ์ตูนสมัยก่อนนะที่ดังในช่วงนั้น อันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดเหมือนจะเป็น เงินรางวัลมันเรียกว่าอะไรนะ บัตรพิเศษเหรอเวลาเราเหมือนขูดขูดแล้วได้เลขเดียวกันมันก็ได้ได้เงินใช่ไหมเมื่อก่อนได้เคยเล่นด้วยกันอยู่
เลขเด็ด เลขเด็ด
ใช่ใช่เลขเด่นประมาณนี้ นี่นี่นี่เรามีพวกกระปุกลูกอมมาสมัยก่อนผมไม่รู้เมื่อก่อนเขามีกระปุกขนาดนี้ด้วยหรือเปล่าแต่สมัยนี้ไม่มีแล้วก็หาดูได้ยากอยู่เหมือนกันหรืออาจจะมีก็ไม่รู้ ผมก็โลกแคบเหมือนกัน <laughs> ไปกันเดี๋ยวฮะไป นี่ฮะ นี่คือสิ่งที่พิสูจน์ว่าสมัยก่อนนะครับอุลตร้าแมนโคตรดัง
สิ่งที่พิสูจน์ว่าสมัยก่อน
<laughs> รูปปั้นรูปอะไร
ประเทศจีนมีมิกกี้เมาส์
มองได้อย่างนึงคือประเทศจีนมีอุลตร้าแมนคอยปกป้องอยู่นะฮะนี่จะเป็นสาเหตุที่ว่าประเทศจีนนั้นรวมกันเป็นแผ่นดินใหญ่ได้นะนี่ไหน อะไรบ้างเหรอ
ถ้าจะซื้อให้กูสตรอเบอรี่ก็ได้
สตรอเบอรี่กับอันนี้ฮะ เท่าไหร่ครับ เรามาหลบมุมแอบกินนะครับคือตอนนี้เราหลงกับเพื่อนแล้วเราก็ หาอะไรกิน อันนี้ถามถึงลูก โคตรหวาน
แซ่บๆเลย
เชื่อน้ำตาล เราไปหาเพื่อนกันเรากันดีกว่า
เนี่ยมีน้องด้วย
ลงเตรียม ว้าว ไม่มีเขียน no photo ใช่ไหม ครับ นี่สายไหมลูกใหญ่มาก อันนั้นคือสายไหมที่จริงใจ เดี๋ยวไปนั่งที่จุด อุ้ยอุ้ยอุ้ยอันนี้อยากลองกินดูสักครั้งขอยัง เอากล่องหนึ่งครับ สแกนจ่าย
เอาน้ำตาลสดกระบอกเล็กค่ะ พี่น่าจ่ายตังค์ให้หน่อย จ่ายตังค์ให้หน่อย เอามา เอาใหม่เอาใหม่
ครับผม แล้วนั่นก็คือ นั่นก็คือ สำหรับทั้งหมดนะครับนั่นคือทั้งหมดของตลาดจีนซากแง้วที่พวกเราได้ไปถ่ายกันมานะครับอ่าพวกวันพิพวกวันตรุษจีนอะไรอย่างนี้มันก็จะมีเทศกาลพิเศษอย่างเชิดสิงโตหรืออะไรพวกนี้ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมมากันช่วงนั้นด้วย แล้วก็สำหรับที่พวกเรามาในวันนี้ก็เป็นการอ่าเหมือนทำโปรโมทหรือรีวิวให้กับที่ตลาดจีนซากแง้วนะครับ ก็อย่าลืมทุกคนอย่าลืมมาเที่ยวที่ซากแง้วนะครับ ที่สวยมากจริงๆฮะขณะที่ที่เดินทางมาโลกแล้วก็เหมือนชมเหมือนชนบทมากเลยฮะอากาศดีจริงๆต้องขอขอบคุณมากเลยครับผมแล้วก็ใช่ฮะเจอน้องหญิงด้วย ระวังนะแถวนี้มีคลื่น แล้วแถวชุมชนที่นี่ก็จะเป็นชุมชนคล้ายๆกับชุมชนจีน พูดเกริ่นนานๆแล้วก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้ครับ